C G N T V.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านทั้งหลายสู่รายการ Living Life ผมอาจารย์สมนึกมนตรีเลิศรัศมีพระคำของพระเจ้าในวันนี้ปรากฏอยู่ในหนังสือผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบหก
ผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่ง ข้อที่ยี่สิบสองถึงสามสิบหก
พงศ์พันธุ์ของโยเซฟได้ขึ้นไปโจมตีเมืองเบธเอลด้วยและพระยาเวห์สถิตกับพวกเขา พงศ์พันธุ์โยเซฟได้ใช้คนไปสอดแนมเมืองเบธเอล แต่ก่อนเมืองนี้ชื่อลูส และพวกผู้สอดแนมเห็นชายคนหนึ่งเดินออกมาจากเมืองจึงพูดกับเขาว่าจงชี้ทางเข้าเมืองนี้ให้แก่เราและเราจะปราณีเจ้า ชายคนนั้นก็ชี้ทางเข้าเมืองให้ และพวกเขาทำลายเมืองนั้นเสียด้วยคมดาบแต่ปล่อยชายนั้นและครอบครัวทั้งสิ้นของเขาไป ชายคนนั้นก็เข้าไปในแผ่นดินของคนฮิตไทและสร้างเมืองขึ้นเมืองหนึ่ง เรียกชื่อว่าเมืองลูส ซึ่งเป็นชื่ออยู่จนทุกวันนี้ มนัสเสไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองเบตชานหรือชาวเมืองทาอานาค หรือชาวเมืองโด หรือชาวเมืองอิบเลอัม หรือชาวเมืองเมกิโด และไม่ได้ขับไล่คนในหมู่บ้านต่างๆของเมืองเหล่านั้นออกไป ดังนั้นคนคานาอันจึงยังอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้น อยู่มาเมื่อคนอิสราเอลเข้มแข็งขึ้นก็บังคับคนคานาอันให้ทำงานหนักเยี่ยงทาสแต่ไม่ได้ขับไล่เขาออกไปอย่างสิ้นเชิง และเอฟราอิมไม่ได้ขับไล่คนคานาอันผู้อาศัยอยู่ในเมืองเกเซอร์ออกไป ดังนั้นคนคานาอันจึงยังอาศัยอยู่ในเมืองเกเซอร์ท่ามกลางเขาเซบูลุนไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองคิดโรนและชาวเมืองนาฮาโลดังนั้นคนคานาอันจึงอาศัยอยู่ท่ามกลางเขาและถูกเกณฑ์ให้ทำงานหนักเยี่ยงทาส อาเชอร์ไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองอักโค หรือชาวเมืองไซดอน หรือชาวเมืองอักลาบ หรือชาวเมืองอักซีบหรือชาวเมืองเฮลบา หรือชาวเมืองอาฟิก หรือชาวเมืองเรโฮบฉะนั้นคนเผ่าอาเชอร์จึงอาศัยอยู่ท่ามกลางคนคานาอันชาวแผ่นดินนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้ขับไล่คนคานาอันออกไป นัฟทาลีไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองเบธเชเมส และชาวเมืองเบธานาตแต่ได้อาศัยอยู่ท่ามกลางคนคานาอันชาวแผ่นดินนั้น อย่างไรก็ดีชาวเมืองเบธเชเมชและชาวเมืองเบธานาตก็ถูกเกณฑ์ให้ทำงานหนักเยี่ยงทาสให้พวกเขา คนอโมไรต์ได้บีบคนดานเข้าไปในแดนเทือกเขาและไม่ยอมให้ลงมายังหุบเขาคนอโมไรต์ยังตั้งมั่นอยู่ที่ภูเขาเฮเรสในเมืองไอยาโลน และในเมืองชาอาลบิม แต่อำนาจของพงศ์พันธุ์โยเซฟเหนือกว่าดังนั้นคนอโมไรต์จึงถูกเกณฑ์ให้ทำงานหนักเยี่ยงทาส พรมแดนของคนอโมไรต์ เริ่มตั้งแต่ทางขึ้นเนินอักรับบิม คือตั้งแต่เมืองเสลาเรื่อยขึ้นไป
ผมยังกลับมาพูดถึงเรื่อง ต่างตรงขึ้น ต่างในทางขึ้นสูง แล้วเรื่องย่อยของต่างตรงขึ้น ในบทเรียนวันนี้บอกว่า แย่แต่กลับยั่งยืนยง แย่แต่กลับยั่งยืนยง มีผู้ชายคนหนึ่ง ที่ผู้สอดแนม เข้าไปพบเขา อยู่ในเมือง แล้วพูดกับเขาว่าให้ชี้ทางเข้าเมืองนี้ให้กับทีมผู้สอดแนม ในที่สุดถ้าคุณทำอย่างนี้เราจะให้ความเมตตาปราณีกับคุณ ชายคนนั้นก็ชี้ทางไปเมืองให้กับผู้สอดแนม แล้วในที่สุดพวกทีมอิสราเอลก็เข้าไปทำลายเมืองนั้นด้วยคมดาบแต่ทีมอิสราเอลปล่อยชายคนนั้นไว้รวมทั้งครอบครัวของเขาด้วยครอบครัวนี้ก็ได้รับความรอด แล้วเมื่อครอบครัวนี้ ไม่ถูกทำร้ายหรือไม่ถูกทำลาย ชายคนนั้นก็เข้าไปในเมืองในแผ่นดินของคนฮิตไทแล้วสร้างเมืองขึ้น เมืองนั้นชื่อเมืองลูส ซึ่ง มีชื่ออยู่จนทุกวันนี้ ผมเอาตรงนี้มาเป็น เป็น ตัวพินพอยต์นิดหน่อย คนยิวมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าตาแทนตาฟันแทนฟัน ในนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณทำไม่ดีกับผมผมก็จะทำไม่ดีกับคุณ ก็แน่นอนมันมีความหมายอย่างนั้นด้วย แต่ให้ให้มองมุมมองนี้ว่าถ้าคุณทำดีกับผมผมก็จะทำดีกับคุณ คนยิวนั้น มาเจอชายคนนี้แล้วบอกว่าคุณช่วยบอกทางหน่อย หลังจากนั้นเราจะไปพิชิตศึก ชายคนนี้รู้ว่าเมืองที่เขาอยู่นั้น ไม่รอดแน่ เขารีบชี้ทางให้เป็นการทำคุณให้กับผู้ที่จะมายึดเมือง แล้วเพราะเหตุนี้เองเมื่อ อิสราเอลเข้าไปยึดเมืองนี้พอยึดเมืองได้ชายคนนี้และครอบครัวของเขาก็เป็น อิสระและไม่ถูกทำลายพอไม่ถูกทำลายชายคนนี้ก็ มีโอกาสดีในการที่ได้สร้างเมืองคิดดูนะครับสร้างเมือง เขากับครอบครัวของเขาสร้างเมืองขึ้น เพราะความรอดที่ได้รับจากการเอื้ออำนวยกับทีมของคนของพระเจ้า พอไปดูเรื่องนักธุรกิจชาวยิว ในการที่เขามีแนวคิดซึ่งแนวคิดนี้เป็นแนวคิดมาจากพระคำของพระเจ้า คนยิวบอกว่าคุณสังเกตไหมว่าคนยิวจะไม่ทำสวนเอง คนยิวนักธุรกิจอย่างเราเราจะจ้างคนที่ ทำสวนที่ดีที่สุด มาทำสวนให้กับเราในวันที่เราหยุด แล้วในวันที่เราหยุดซึ่งเป็นวันสะบาโตเป็นวันที่เราจะให้เกียรติพระเจ้าด้วยการไม่ทำอะไรเลย แต่เราจะจ่ายเงินให้กับคนสวนที่เขาทำสวนได้ดีที่สุดให้เขามาทำสวนให้เรา เพื่อคนสวนเขาจะมีความภาคภูมิใจว่าอาชีพการทำสวนของเขาไม่กระจอก แล้วเราก็มีความภาคภูมิใจที่ว่าเราได้ใช้เงินที่เราทำมาหาได้ จ้างคนสวนให้ทำงานอย่างดีที่สุดและตัวเราเองจะได้ไปนมัสการพระเจ้าและให้เกียรติพระเจ้าในวันสะบาโต ผมเรียนบทเรียนนี้ผมรู้สึกอืมเป็นบทเรียนที่น่าคิด คนยิวมีความเชื่อว่าการมีเงินเป็นการรับใช้พระเจ้าด้วยการรับใช้คนอื่น ดังนั้นเมื่อพรใดๆมาถึงเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรทางการเงินเราจะให้พรนั้นเป็นพรส่งต่อให้กับคนอื่นถ้าเราจ้างใครเราต้องการให้เขาทำงานให้ดีที่สุดเพื่อเขาจะมีความภาคภูมิใจกับหน้าที่การงานที่เขาทำแล้วเราจะจ่ายผลตอบแทนของเขาให้คุ้มค่า สุดยอดไหมครับ ทำให้ผมมีแนวคิดหลายครั้งนะฮะ ว่าบางทีเราคิดอย่างนี้ว่าโอ้ยคนสวนหาคนสวนที่เป็นคริสเตียนมาทำงานให้ผม แล้วก็จ่ายเขาถูกหน่อยเพราะเขาเป็นพี่น้องคริสเตียนด้วยกัน คิดอีกที เราเอาแต่ขอแต่ส่วนลดที่เป็นประโยชน์ของเรา แล้วเขาจะอยู่กินยังไง ผมคิดถึงอย่างนี้บางครั้งเนี่ย เราอยากจะได้ผู้รับใช้พระเจ้าที่สุดยอด แต่ถึงเวลาที่เราถวายสมนาคุณ เอานิดนึงก็พอให้อาจารย์อยู่ด้วยความเชื่อ นั่นเป็นเหตุให้หลายครั้งอาจารย์ก็ หายใจไม่ค่อยคล่องเพราะว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอาจารย์รักพระเจ้าถวายสุดตัวทั้งครอบครัวสั่งให้ทำทุกอย่างเลยตั้งแต่ภรรยาเข้าไปมีส่วนในงานครัวลูกทุกคนฝึกให้อยู่ในทีมนมัสการเวลาออกประกาศเป็นพยานยกทั้งครอบครัวออกไปแล้วทำงานรับใช้พระเจ้าเต็มที่กลับบ้านอุยา ตังไม่พอซื้อข้าวสาร ไม่พอซื้ออาหารมาประกอบกินกันในบ้านอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมถ้าคริสตจักรของท่านสามารถรับใช้อาจารย์ด้วยการถวายให้กับอาจารย์ให้มีเยอะพอหน่อยก็ขอบคุณพระเจ้านะครับอันนี้ผมพูดแทนอาจารย์ทุกท่าน แต่สิ่งที่สำคัญในที่นี้มีข้อคิดที่ว่าเมื่อชายคนนี้ทำคุณให้กับทีม ที่ไปยึดเมืองคือคนอิสราเอลในที่สุดคนอิสราเอลไว้ชีวิตเขาแล้วทำให้เขายั่งยืนยงจนเข้ากระทั่งสร้างเมืองได้ ใครจะไปรู้นะครับว่า ถ้าเราจ่ายเงินที่ดีให้กับคนสวน เขามีความภาคภูมิใจเขาก็สามารถส่งลูกเขาเรียนหนังสือดีๆได้เขาก็สามารถอาศัยหน้าที่การทำสวนซึ่งบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้งานทำสวนเป็นงานกระจอกแต่ไม่ใช่ครับให้เรานับถือเขาที่เขาเป็นคนสวนมาทำสวนให้เราและเราจะต้อง take care เขาอย่างดี คนยิวเขาบอกว่าผมไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองผมไม่ซ่อมรถเองผมคาดหวังว่าจะมีช่างที่ดีที่สุด ในบริเวณนั้นที่จะมาดูแลรถให้กับผมและผมจ่ายให้เขาอย่างดีที่สุด ผมก็ก๊อปปี้นิดหน่อยนะครับจากวัฒนธรรมนี้แถวบ้านผมมีอู่ซ่อมรถซึ่งเวลารถผมเสียผมโทรศัพท์หาเขาเขาบอกอาจารย์เดี๋ยวผมแวะเข้าไปให้แล้วเขามาขับรถผมไปที่อู่แล้วเขาก็ซ่อมทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็ส่งกลับมา ถ้าต้อง เปลี่ยนอะไรหรือค่าซ่อมแพงเขาจะโทรศัพท์บอกผมเขาบอกอาจารย์ตรงนี้แพงนะตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้นะผมบอกโอเคผมยินดีจ่ายให้เพราะผมต้องการให้เขาภาคภูมิใจที่เขาได้มาทำงานให้ผม มากกว่าเฮ้ยทำให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ต่อผมอีกแล้วเดี๋ยวอาจารย์ลดราคาอีกแล้ว โอ้ยผมไม่อยากไปรับรถเลย นะ ขอให้เราเรียนบทเรียนนี้นะครับว่าให้เราทำคุณกับคนที่เขาทำคุณกับเรา ให้เราหว่านเพื่อเราจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ดี ให้เรายอมลงทุน กับสิ่งที่มีคุณค่า ถ้าคนมาทำอะไรที่เป็นคุณกับเราให้เรารู้สึกขอบคุณเขา พี่น้องสมาชิกครับรวมทั้งเสียพิบาลผมอยากจะให้เสียพิบาลรู้สึกชื่นชมยินดีกับทีมธรรมกิจที่ร่วมรับใช้กับท่านในการที่ทีมธรรมกิจจะร่วม back up อาจารย์สนับสนุนอาจารย์จุนเจืออาจารย์ร่วมแรงร่วมรับใช้กับอาจารย์อาจารย์สั่งผมเลยผมยินดีรับใช้ในทุกรูปแบบถึงแม้ผมเป็นธรรมกิจผมจะถวายด้วยผมจะรับใช้ด้วยผมจะทุ่มชีวิตขออาจารย์ลุยผมก็จะลุยกับอาจารย์และถึงเวลาถวายเราอยากจะถวายให้อาจารย์มากขึ้นเราอยากให้อาจารย์ได้รับพระพรมากขึ้นเพื่ออาจารย์จะต่อยอดมากขึ้นเพราะเรารู้ว่าเวลาอาจารย์ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพวกเราเขาจะมาเก็บตังค์กับอาจารย์ แล้วผมก็ไม่อยากแย่งจ่ายผมจะทำให้อาจารย์ผมสามารถจ่ายแทนผมได้ แล้วตอนหลังผมค่อยยัดเงินให้อาจารย์ เพื่อเป็นการที่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ที่รับใช้พระเจ้าในท่ามกลางพวกเรา ถ้าคริสตจักรไหนทำได้อย่างนี้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับบุคคลคนนี้ไม่ได้มีชื่ออยู่ในพระคัมภีร์แต่เขาร่วมกับทีมสอดแนมแล้วทำให้มีพระพรในที่สุด ชีวิตของเขายั่งยืนยง ขอพรของพระเจ้าอยู่กับท่านครับที่ท่านจะยั่งยืนยง เอานะถ้าท่านตอบแทนให้กับใครได้มากหน่อยนะขอตอบแทนให้กับเขานะครับ ตัวอย่างสุดท้ายครับ คนยิวคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเอาลูกมาเอาเอาคนหนึ่งมาช่วยดูแลลูกเล็กของเขาเพื่อเขาจะออกไปข้างนอกกับภรรยาใช้เวลาร่วมกันสัก สองสาม ชั่วโมง พอเขากลับมาเขาก็ถาม คนที่มาช่วยดูแลบอกผมต้องให้เงินคุณเท่าไหร่ คนช่วยดูแลก็บอกว่าสัก สามร้อยบาทก็พอ อาจารย์ให้ห้าร้อยครับ คนช่วยดูแลบอกอาจารย์นี่เยอะเกินไป ไม่เป็นไรหนูเอาแค่สามร้อย อาจารย์บอกว่าหนูสมควรที่จะได้รับเงินห้าร้อย อาจารย์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับหนูดีใจด้วยที่หนูมาช่วยดูแลลูกให้อาจารย์ ถ้าทำอย่างนี้ น้องๆที่ชอบดูแล ลูกๆหรือเด็กๆให้กับคนอื่นสนใจไหมงานอย่างนี้ ผมเสียดายผมไม่มีลูกเล็กที่จะให้ใครมาช่วยผมดูแลแล้ว แต่ว่ามีบทเรียนที่ดีว่า ถ้าเราสามารถทำคุณให้กับใครสักคนหนึ่ง เป็นการหว่านสิ่งที่ดีในชีวิตของเขา เราควรจะทำให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าพระคำสอนข้าพงทั้งหลายในเรื่องการ ทำดีตอบแทนความดี จนในที่สุด ความดีส่งผลให้เจริญรุ่งเรืองและต่อยอด ขอบคุณพระเจ้าที่ประทานดินแดนคานาอันให้กับคนอิสราเอลและพระเจ้าส่งให้คนหนึ่ง มาร่วมงานกับคนสอบแนมจนในที่สุดเขาได้รับความปลอดภัยแล้วในที่สุดเขาสามารถสร้างฐานะ สร้างครอบครัวอยู่ในเมืองทั้งเมืองได้ ขอพรของพระเจ้าอยู่กับพวกเราในการที่จะรู้จักทำดีแก่กันและกันเป็นพรแก่กันและกัน ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับที่มีส่วนร่วมกับรายการของ cgntv ในวันนี้ใน YouTube ก็ดีใน Facebook ก็ดีด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ Subscribe เพื่อในที่สุดจะเป็นพรอ้ออย่าลืมขอท่านคิดเห็นอย่างไรช่วยส่งคอมเมนต์นะครับเพราะคอมเมนต์ของท่านจะเป็นพรจริงๆสำหรับอาจารย์ทุกท่านนะฮะเมื่ออาจารย์ได้เห็นคอมเมนต์ของท่านจะเป็นพรสำหรับอาจารย์ด้วยที่ท่านอวยพรผู้รับใช้พระเจ้าขอบคุณครับ